ธนกรมา เฮ้ยมาแล้ว stream มาแล้วเพื่อน
เร็วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเชิญเอ็งเชิญดิ เดี๋ยวทำตั้งค่าก่อน เชิญแล้ว เฮ้อ มีชื่อ stream ใหม่ครับ ชื่อ stream อาร์ โอ วี ไทยคอมคอนมาดิ เอฟ ซี เบรเกมเมอร์ธนกรสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วยเป็นไง
ใครวะเนี่ย เอาใครเดี๋ยวไป
อ๋อหมีภูเตะออกไปลืมเชิญมาใหม่เชิญผิดเชิญผิดเชิญผิด หมีภูไอหมาพี่ไอหมาพี่ อะไรวะอะไรของกูเนี่ยเพอร์เจอร์เนี่ย นับปันยิ่งเพอร์เจอร์ นี่ก็โทรอยู่ได้เออเออเออสแปมไม่เลย สแปมนาย แล้วเปรมออกทำไมเนี่ย มา เสร็จแล้วใช่ไหม stream อยู่กดเลยนะกดแล้ว เข้าใหม่เลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามใช่
นี่นี่ stream เหรอวะ
ต้องขายดิเออ เดี๋ยว ใช้คอม stream ก็เลยง่ายเว้ยแต่ใช้มือถือ stream มันโคตรยากเลย
มันมี stream อยู่นะ
เสถียรโคตรเสถียรโคตรไม่ lag เลยเว้ยอัดคลิปในคอมแล้วไม่ lag อะไรเลยอ่ะโคตรสบายอ่ะ
มีคนเออมีคนป่าแล้ว
อ้าวกูป่าอ้าวกูกดผิดกูป่าโทษทีกดกดผิด
เฮ้ยแกรี่เลยไปเดี๋ยวไปรวมให้
ไปคีร่าเร็ว
เอ้ากูเป็นคนแบนเหรอ
เออ
อย่าอย่าเลยออฟออฟอาอะไร
อ๋ออ๋อได้ได้เรียบร้อยไปแล้ว
อะไร
แบนแบนซาตาแบนซาตานสวย
นี้ต้องโชว์แล้วอ่ะ
ตอนนี้ต้องขึ้นเขาเขาเจออาถรรพ์มาเบลอาถรรพ์อาถรรพ์สี่ดาวอ่ะเจออาถรรพ์สี่ดาวอะเบล
โอ้อยู่ห้าดาวตอนเนี้ย
ตอนแรกก็ห้าดาวแล้วเว้ยพอขึ้นห้าดาว
ทำไมเขา stream อยู่อยู่ดีๆมันก็หายไปวะ
เออเขา stream ใหม่แล้วมันหลุดไปมันหลุดมันมีเวลาจำกัดเนี่ย เอาตัวอะไรไปดีวะเอาตัวถนัดไม่ต้องเอาตัวแก้ทางอะไรทั้งนั้นเว้ยเอาตัวถนัดแค่นั้นเว้ย
ตัวอะไร เล่นเหรอเดี๋ยวยิบฟอร์เรโนโชว์นะ
เฮ้ยใจเย็นอย่าโยนเกมดิ
โอ้จบแล้ว
โยน
เองก็เชื่อว่าในฟอร์เรนฟอร์เรนโยกับเว้ยแค่ปลาดอกยังปลาไม่โดนเลย
แค่ปลาดอกยังว่าว
แล้วมึงจะให้กูเชื่อได้ยังไง มาโดน
เชื่อไม่ได้จริงๆคิริตูดอะ
ซื้อโตแล้วอ่ะ ซื้อโตแล้วไหม
เปมฟอร์เรนพี่ฟอร์เรนยิ่งคิริตูดชนะนะ แต่ถ้าเองโดน
ถ้าโดนโป้ยวะ
คิริตูดอะ
ฟอร์เรนดิเปมคิริตูดชนะขาดเลย
ไม่เอาไม่เอามา
เฮ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนชนะขาดเลยนะฟอร์เรนติตูด
ไอ้เกมมันแต่ไอ้เกมในฟอร์เรนมันก็แพ้หรอ
เออเลยเกมว่าไงฟอร์เรนแพ้ทุกตัวพูดเลย
แล้วเลทเกมก็ไม่แพ้เหรอ
ก็พอยืนตีสู้ได้นะ
วันไหนน่าเอาปลาไหลวะ เฮ้ยเออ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  แล้วใครเป็นคนบอกว่ามีคนเคยบอกไว้ว่า มาหลอกชนะมาหลอกชนะออเรนได้ไม่จริงเว้ย ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเออเราถ้าอย่างนั้นเออเราถ้าอย่างนั้นเออเราชนะไปนานแล้วเว้ยชนะอาเรนมานานแล้วเว้ย
ไม่บอกว่าใคร แพ้
ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าแบบมาหลอกชนะอาเรนได้นี่อย่างนั้นเออเราก็ชนะอาเรนไปนานแล้วเว้ย
กี้เหรอไอ้กี้อะ
ไอ้เหี้ยแก๊กเหรอ
ช้างมาเพื่อนช่วยกูได้ด้วยอ่ะเออ แถมมี damage ด้วยนะช้างมี damage เพื่อนไม่ต้องห่วงช้างมี damage ด้วย
มันเร็วเอาช้างมาเร็วเอาเอาช้างมาเอาช้าง
ช้างมาช่วยกูได้ไปกูจะได้ flicker มาแทนนะ
แล้วมันจะแล้วเกมนี้มันคนเจ็บดึงมาเหรอ
เอาการสลิงเจอร์ดีกว่า
มาก็ไม่เลวนะ
เอาตายเกิดไหมเพื่อนเราตายเอาตายเกิดมาดีกว่า
ตัวเราครับตัวโหดนั้น
เอาเอาผีเสื้อเถอะ มาผู้ชมเข้ามาใหม่ก่อนแล้วกดแชร์
เล่นสิบดาบดิยุกกันไหม เนี่ย
สิบดาบดิเจอเลนน่ะยืนสู้เลย ต้นเกมต้นเกมไม่ดูดเลือดเนี่ยก็เอาสิบดาบมาสู้ดิ มาครับ very good very good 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 แหวนตัวปัญญาอ่อน เจออะไรราวบ่อยหอยสั่งมังคลานิยาจามา สาธุโนพันเตวิสุงวิสุง ติสรเนนะสหปัญจะ
ตอนนี้ห้ามหยิบแหวนมาเลยนะ
หมายความว่าติดแวนมาอ่ะตู้ใส่ตู้ตู้ใส่
กูคิดถูกแล้วว่าที่มึงหยิบไฮยาเตะมาเว้ย
เออถ้าหยิบแวนมานี่โดนด่ายับเลยนะ
ตู้ใส่
เออ
เนี่ยเออ
แวนตัวปัญญาอ่อน
ทั้งที่ทั้งที่ตัวทั้งที่ตัวที่มันเล่นมันก็มันก็แรงเท่าแวนเออแต่มันก็ยังด่าแวนตัวตัวยาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้
ไม่ไม่เขาเขาเขาเดินเช็คเขาเดินเช็คเขาเดินเช็ค แถหน้าถลอกเลยกู
จัดเต้นเนี่ย
ดึงบักแดงครับ เฟรมป่าเฟรม
ตีบัฟ
ลิงออฟเลนครับลิงออฟเลน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกันบัฟให้มันไปเคลียร์เลนมา
โอเค
ไม่ไม่กูตีตีดึงออกตีดึงออก
แดงไว้ให้มันแก๊ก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 อยู่ แก๊กอยู่นี่ L ซ้ายหรือ L ขวาวะนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ด้วยแก๊ก กูชนกับมันอยู่ไอ้ศึกแทงชนแทงไปเพื่อน
ถอยดิ
ไม่แล้ว
ศึกเอกนี่ไง
เขาเรียกแบบเจอถ้าไม่ตีนั่นรู้ไหมนะ
แครี่มันไป
สวยสวย จุกสวยเพื่อนกูรอด แดงป่าแล้วเสียแล้วเพื่อน
ทำไม
เอ่อ
แรงลองโดนเวทหรอวะ
เมื่อกี้แก๊กมันมาสู้สู้ด้วยเราจะดึงแดงเลย กูเลยพยายามให้มันออกไป
ไป
แต่มันไม่กลัวกูเรียกพวกมากระทืบกู
เอาไปเลยถ้าทำถ้ายังไม่ดี
เดี๋ยวกูไปไล่แก๊กออกจากพุ่มก่อน ก่อนดึงแดง ดึงนั่นไงเหี้ยกูบอกแล้ว
ถ้าถ้าในชนะเขาขึ้นทองสองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแดงหายไปไหนวะแล้วแดงมันหายไปไหนวะ
การอย่างนี้แล้วมันยังไม่ชนะเนี่ย
แดงเรามันหายไปไหนเพื่อน
แดงเราโดนแก๊กดึงมาแล้วไงกูบอกแล้วเว้ย
โคตรแย่เลยว่ะ มันกล้าป่วนป่าเพื่อนกูเหรอ
มาเรียกเพื่อนมาลุมด้วย
มาลุมเอาแก๊กก่อนเลยป่ะ
ตีมัน เร็วเร็ว
เอาแก๊กก่อนเลย
ได้เนี่ย
ไม่สนแล้วเอาแก๊กเลย
ไป ไป
เอาแก๊กเลย
แก๊กแตกแล้วนะ
เอาแก๊กเลยเอาแก๊กเลยเออเรื่องมาก
ไป
ตีหนึ่งหมายถึงว่าลุมใช่ไหม
ห้าวเหรอ
เออห้าห้า
เดี๋ยวลิงก็เกิดหรอกเพอร์เจอร์
ไอ้โรคจิต
เป็นโรคจิต
ถ้าถ้าลิงเกิดนี่มันมีตัวไหนที่มันจะตีอยู่บ้างวะ
ก็ late game ก็จะมันตัวก็สู้ไม่ได้เลยนะว่าตัวโคตรถึกอะเออแบบถึกถึกป่าเลยอะเคนโตโร่ไม่เกี่ยว ไม่ <laughs> เกี่ยวโตโร่ป่า
เออ
สู้ลิงได้
ไม่เข้าใจว่ามึงกำลังพูดอะไร
นี่คนไม่เข้าใจว่ะ
กูฟังมึงไม่รู้เรื่อง
ประมาณตีมา
แล้วแต่ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องดิครับ
แก๊ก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 เออเออ
กองแกงกองแกงมาลองมาเลี้ยงมับ
ถอยถอยกูไม่เนียนตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเกือบวันติกูเกือบวันติเข้าไปแล้วอะ
กูบอกแล้ว กูรับไม่อยู่เว้ย กูคือโรมิงที่ดีกูมีประโยชน์ในทีมไฟเพราะมียิง
ล้างอะไรเว้ย
ปิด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 
ล้างปะล่ะ
ปวดล่างปวดล่าง
เลยปิดเลย กูจะมาแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ปอมมันถอยไปแล้วอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวบน
เฮ้ยจริงแล้วใส่เลยเปล่า
อ้าว ไม่เรา
เฮ้ยบัตมาบัต
เดี๋ยวบัตมาบัตมาไอ้สัตว์ถอยเลย
อาซึนะจังมาอาซึนะจัง
นี่เอาแบบส้วมไปเลย
น้ำส้วม
เฮ้ยถอยก่อนกูไม่มีมานะ
เฮ้ยมันคอมโบ อ่ะ
โอ้ยเรียบร้อยเราดูสกลับแล้ว
เขาเอ้ยไม่ยอมดึงไปแดกว่ะ
เฟรม
เอา
ได้ปะ
มันตีไม่ได้ มันไม่ตายแล้วบอลขาด
ตาย
สวย
เป็นไง roam แรก carry อะคุ้มเปล่าได้ roam แรก carry อะคุ้มเปล่าน้องอืม
ผมมากครับ
ทุย
เฮ้ยเฮ้ยกูไปช่วยเราเปมเปมกูไปช่วยเราเปม
เทศกาลเทนโชเทนโชไปเทนโช
ไม่มีอ่ะ
เอาโคตรแย่เทนโชไปได้ช้างขวิดมันสวย
ทางตกมาเอาอีกห้าคน
ไม่สวย
ช้างช้างช้างล่าส้วมช้างล่าส้วมเขาเรียกช้างล่าส้วมเลย
ที่
การตกมัน
ตัวมันแรงนะ ช้างแบบช้างช้างตัวช้างมันเป็นสกินสกินเดียวจำไหม
ช้างไม่ stack เว้ยมันมันเลยโกงมันเลยแบบ
ครับ
โหดไม่ได้โกงมันโหดเว้ยมัน damage มันมีเป็น role ที่มี damage แล้วก็ถึกเว้ย แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะนะ
ต้องการลงพยายามตาย
ไม่ถึงมันแทงธรรมชาติเว้ย นี่มันแทงแบบไม่ธรรมชาติเว้ย
แปดด้วยหนึ่งดี
มันการตี roam ตี roam มันไม่โดนป้อมเว้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดต่อไปครึ่งหลอด
เฮ้ยระวังเก็บ
เอสนี่กาเอสก็
โอ้ยกูโยกหลบอีก โอ้ทำไมเอวกูดีจังวะกูลุก กูโยกหลบกูแรง
ไปดูว่ามึงอ้วนนะเนี่ยถ้ามึงถ้ามึงอ้วนกว่าถ้ามึงกินเยอะกว่านี้มึงตายแล้วเว้ยถ้ามึงกินเยอะกว่านี้มึงตายแล้ว
เออ
เอาวีล่าโดน
กูว่าตัวกูก็ใหญ่นะล็อกมันน่าจะใหญ่
มาเลย
ฮิตบ็อกฮิตบ็อกมันเท่าข้อมดไปโตโตเบลเลอร์ฮิตบ็อกข้อมด
มาแล้ว
เออกูก็ว่าทำไมกูโยกหลบง่ายจัง
โอ้ยโอ้ยโดนโดน
อ๋อ
ไม่ตาย
เฮ้ยสวยสวย
เอวกูดีกูผอมเว้ย
ตายก็พิการ ใช่
กูผอมเว้ยจำไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันผลักมันเข้าป้อมเลยนิ้ว
แบนแบน
ผลักมันเข้าป้อมเลยอ่ะโคตรห้าวอ่ะ
แบนแบน แบนแบน เอา เออเอาน้ำส้มไปแดกไอ้เวน
แต่มันเจ็บกว่าเฮ้ย
ขอขอเดี๋ยวลำหายสามลำหายสามอ่ะเออ
มันเจ็บขามันเจ็บขา
ปัดมาไงปัดมาไง
โอ้โห โอ้ อะไรวะ
เขาเกลียดเขาเกลียด skill
เฮ้ยทุบลิงหาย
อันนี้มากเว้ยไออาร์นาตาเซียเนี่ยเขาโคตรเกลียดเลยเว้ย เพราะว่าถ้ามันวิ่งถ้ามันกด
ทำไม
skill สองแล้วต่อเนื่องเว้ยแล้วเครื่องเขาจะจะแรงจะแรงโคตรเลย
<laughs>
อ๋อมันเป็นยุทธวิธีเว้ยทำให้เครื่องมึงแหลกเว้ยแล้วมันก็จะข้ามได้
คือ
นี่แหละเหตุผลของ skin สวยไปที่ที่ skin ที่ต้องซื้อ skin เพราะอย่างนี้ไปทำให้เครื่องเครื่องคนที่คนคนที่เครื่องกากแหลกเว้ยแล้วก็ชนะว่าชนะไฟอย่างง่ายดายเว้ย ถึงแม้ตัวจะแพ้ทางก็ตามเว้ย
กูก็เข้าใจแล้วว่าทำไม
ซื้อ skin ทำไมถึงซื้อ skin โอ้
แบนแบนแบน
เอ
แบนแบนทางว่าพลังไอ้แบบ
อ ให้กินน้ำแหละ
ทำไปแดก
skin น้ำเดิน
เดี๋ยวนะ ไปไปกิน
โง่
อ่า
มันมันมันคือมันคือเพื่อนมันคือ
มังกร <laughs> มังกือมังกือคืออะไรวะกิ้งกือผสมมังกรเหรอ กิ้งกือกลายพันธุ์เหรอ
โอ้โหป้อมบนแตก
กิ้งกือกลายพันธุ์เหรอเพื่อน
ป้อมบนแตกเยอะ
โอ้ยกูจะไป ไปตั้งแต่
อ้าวลืมซื้อเทมเพลตเบรก โอ้ยเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
กูอะเจ็บไอ้
โอ้ยแต่มันครึ่งหลอดเลยนะมันครึ่งหลอดนะ
ไม่มันมากันหมดเลยเพื่อน
มันโถมล่าง
วีระโดน
อันติแม่ง
โอ้ดีอ่ะ
สวยแต่หมด อ่ะคำสองมันแรกแค่มาแค่มาฝันอะไร
คำสอบไม่ได้แค่ความฝันปะคำสอบไม่ได้แค่ความฝัน
อืม
กูแค่ไปหยิบช้างมาเว้ย กูบอกแล้วกูแค่ได้กินกิวเดอร์มาเว้ย
กิลเดอร์มาก็แพ้ตอนนี้ก็แพ้เว้ยทักกิลเดอร์มา
กูว่ามันไม่แพ้เลยเพราะว่ามันมีของล้าง
โชว์ลิง ทำไมเสียงเกมหายวะ
เริ่มคิดจะล้างระยะไกลเว้ย
มาไง
มันอยู่กิลเดอร์ดูได้
เอาแต่ปีเราคือ
แล้วมันก็มีล็อกด้วย
วู้
เวทด้วยว่ะ เอาทำเพื่อ เดี๋ยวลงเพื่ออะไร
เราอยากโดนไอ้นี่ดึงดิ
มาเลย
อันนี้กี้มันโคตรปวดเลยค่ะ
วีล่าโดน
ผมล่างผมล่าง
กูลงไปได้ กี้แม่งปาบอลใส่กูไม่อยู่เลย
เร็วลิงมาเร็ว
อสูรเทมาริไม่นะกูจะโดนอสูรเทมาริฆ่าตายแล้วเพื่อน
ไปล้างให้แล้ว
เรียบร้อยอสูรเทมาริฆ่ากูตาย
ไม่เข้าตัวให้กูยิว
โอเคอย่างน้อยเขาพอตกอย่างน้อยเขาพอยืนยืนยืนกับปัตตาแล้วกัน
มันก็แน่อยู่แล้วบอกว่านั่นริปโป้นะเพื่อนนั่นนั่นมันมาต้นเกม
แปลก เอ้าอย่ามาวิวแม่งฟรี
มันมันตรงไหนวะ
<laughs> มันเอามาแหลกแล้ว
เอาเร็วเกี่ยวไว้แล้ว
เอาได้ไอ้เฟิร์นมันเตรียมจะรอตีให้อยู่
เกี่ยวไว้แล้ว
มันก็แค่การเสียสละที่จำเป็น
โอ้ยลิงลิงตีจี้ไม่ตายสวยจี้อย่างบางตีไม่ตาย
มันรู้ตัวติดได้
ไปเบาแม่งจะตายหากันหมดแล้ว
ต้องไปโดนตีเลยเนาะ
ไอ้เหี้ย มึงต้องยืนนะทำไมแม่งไม่ยืนเลย
เดี๋ยวรออ่ะ
อ้าวอะไร
ของที่ไม่ได้เกิดไอ้จ๋อ
อันตีโลบอ่ะรู้จักว่าอันตีโลบอ่ะอือ งื้องื้องื้อไม่ตายด้วย
ไม่ได้แต่
อะไรวะน่ะถึกเกินไปมั้ง
แต่แต่ตัวเป็นไงเป็นไง เป็นช้างไม่ดี
บัตมา กีบล่างกูโง่ อันนี้อย่าตีมันดูดเวล
มาดิ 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 ไม่มี skill เอาลิง
ไม่ได้ลิงซี่ขี้แตก
ไม่มี skill ปัดมันก็ได้เป็นแค่ตัวปัดมันก็ได้เป็นแค่ตัวขยะจำไว้
มันก็แรงจังเลย
นิวฟ้าเหรอนิวเหรอนิว
ไม่รู้ว่ะ
เน็ตดีแล้วเพื่อน ไอ้นิวเน็ตดีเหรอหรือว่าอะไร
เนี่ยกูยังไม่ปิงเลยวันนี้ไม่ปิงแล้วโคตรโชคดีเลย
อ๋อมันไม่เป็น นิวเน็ตดีเหรอเพื่อ้น
โอ ยอะไรวะเนี่ย นี่นะกูเอลดีอ่ะ เอลเดียรู้จักไหมรู้เอลเดียป่ะ
ทำไมมึงต้อง
นิวเป็นไรนิว
อสูร
ถึงต้องพูดมาก
อสูรเทมารีมาอีกแล้ว อันนี้เป็น skin ดับไปฆ่าอสูรมาแล้วนะเว้ยแน่นอนเลย เป็นอสูรเทมารีเข้ามาแล้วเว้ย
เอา skin Attack on Titan ดีกว่าเพื่อน มันมี
มึงเอาตัวอะไรอ่ะ
มีคาสะมีทั้งเอเลนเลยนะ
เฮ้ย
กินเทสกาเอ้ย
ไอ้จอไอ้จอมึงถอยมาไอ้จอ
ไอ้จอ
ไอ้จอ
เจ้าจอเฮ้ยเจ้าจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้จอรอดด้วยพลังมิตรภาพ
โอ้ยมันโดนกูมันโดนมันดึงโดนกูด้วย
สวย
นิวไม่บังอ่ะ <laughs> นิว
กูไม่มีอันตีล้างให้มึง ออกล้างกูก็ไม่มี
มึงกด skill มันก็ล้างได้กด skill เองล้างตัวเองเพื่อน
อ๋อ skill มันล้างให้ตัวเองไม่ได้ล้างให้เพื่อนอีกกูไม่ได้ติดซีซีอยู่แล้ว
ไม่ถ้ามึงล้างคือมึงล้างตัวเองเว้ยมึงจะไม่โดนแจ็คดึงเว้ยแล้วมึงก็บังให้กูเว้ยกูก็รอดเว้ยรอดคู่ <laughs> โคตรแจ๋วเลยว่ะ
มึงอยากลองกระชักมันเปล่า
เออสู้ช้างไม่ได้บัสสู้ช้างไม่ได้นะเว้ยอย่าลืมเลย
เพิ่งรู้เนี่ยกันว่าว่ามีการชอบมันตู้ทางไม่ได้
เรียบร้อยแต่บัสสู้ลิงได้อย่าลืมแต่บัสสู้ลิงได้
ว่า มันสู้ช้างไม่ได้แต่มันสู้เพื่อนกูได้วะ
แต่บัสสู้ลิงได้อย่าลืม
โอ้ยน่าแต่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 เพราะมันมันมันเบิร์ดมันเบิร์ดคนเดียวแล้วเขาไม่ตายเลย
มันสู้เจ้าจ๋อได้ เหมือนหลุดออกมาจากซาฟารีอ่ะ
ซาฟารี
หลุดออกมาจากสวนสัตว์มีทั้งช้างมีทั้งลิงเลย น่าจะหยิบแพนด้ามาเลย
มันเขาหยิบยามาวัน
เพอเจอร์ตามมาทำไม
เออ
เสียฟิกแล้วกูเนี่ย
เฮ้ยกูมีประโยชน์มากใน teamfight เดี๋ยวกูจะทำให้ดูเว้ย เฮ้ยถอยมาไอ้บอม
กูอยู่นี่กูอยู่บ่อบอกถอย <laughs> อยู่บ่อบอกถอยป่ะ อยู่บ่อบอกถอย
จะให้มึงมากูจะอยู่ให้มึงไง
มึงฮิวบ่อก็ได้เพื่อน
ไง
ฮิวบ่อคุ้มกว่า
โอเค
เอาเอาฮิวไปใช้ที่ teamfight ดีกว่าเพื่อน มันจะพลิก teamfight ดีกว่าเว้ยฮิวมันฮิวมันฮิวหลายตัวเพราะมันเอาพลิก teamfight เว้ย
ถ้าช้างออกชวายฮันเดอร์จะเป็นไงวะ
ก็ตีไวอะ
เออตีไว้
แค่นั้นแหละมันแค่ตีไวแค่นั้นแหละ ช้างช้างไม่ใช่กิลเดอร์แล้วเว้ยที่ออกทำเฮดเดอร์แล้วมันช่วยได้นิดนึงอะ ก็ที่ว่าเก็บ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  มันเก็บเทนโชเทนโช
อยากลองระยะพวกมันเปล่าไอ้เว
อสูรลูกศรมันปาลูกบอลใส่กูกูจะตายแล้ว
นี่มันไฮยาฮาบะนี่หว่า
ถึงไม่ต้องต้อง โอ้โหจิตโอ้มันไกลเกิน พูดเลย
ไปแล้ว
ถอยถอยถอย
เรียบร้อย
ไม่พี่ยาบะพี่ยาบะจะเลย
เราโดนสกรรมอีกแล้วอ่ะ มีคนโดนสกรรมแล้วอ่ะ ข่มขืน
เจ้าจ๋ออยู่ล่างเว้ยไม่ต้องห่วงเว้ยเจ้าจ๋ออยู่ล่าง
เดี๋ยวตาตอนนี้จะไป stream Roblox แทนแล้วนะครับ stream Roblox แทนแล้ว มีใครเล่น Roblox กูบ้าง
ไม่เจ้าจ๋อโดนปิด
จะได้ดาววี
ไม่มึงจะเอาจะตายแต่เจ้าจ๋อนะ
ไอเอ้ย
มานะ
เว้ย
โอ้โหมันปาบอลดักกูเลยเอาไอ้ไอ้จ๋อโดนคาบอไอ้จ๋อคาบอไอ้จ๋อคาบอ
หนึ่งห้า
กับลิโป้หนึ่งห้าดูกันครับ
ไอ้วัว
ลิโป้หนึ่งห้าลิโป้หนึ่งห้าไก่ ผมไม่เล่นแล้ว
เก่ง
แบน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  โอ้ damage กูเยอะมากเพื่อน
เฮ้ยได้ stream แล้วแค่นี้บ๊ายบายไม่ stream แล้ว